บานตะไทย ถึงคราวไปก็ไปเปล่าเหมือนเจ้ามา มีสิ่งใดไปกับเจ้าก็เปล่าสิ้น ผ้าสักชิ้นเงินสักเก๊หรือเคหา สามีบุตรสุดที่รักยอดภรรยา ไม่เห็นว่าจะตามไปหรือใครมี เห็นแต่ธรรมคำสอนขององค์พระ ที่พอจะตามไปในเมืองผี เพราะฉะนั้นพึงหมั่นทำแต่ความดี เพื่อเป็นที่พึ่งเจ้าเมื่อคราวตาย ครับ
ผู้ฟังเอ๋ย ความตายนี้แขวนคอซุบาทยาง ตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจั่งว่ายัง มีอิหยังเก็บกำไว้ สมบัติหลายของมีค่า บาดว่าตายไปหน้า เอาไปนำบ่ได้คงเหลือไว้แม่นซุอัน ขนาดเงินบาทนั้นเพิ่นยัดใส่ให้ผี กะยังมีคนหาเขี่ยเอามาเก็บไว้ เฮาอยู่ในใต้หล้าให้เฮ็ดบุญเอาไว้เพิง ห่าลงขุมอบายฮ้อน ยังสิได้ช่วยสู้ผู้ฟังเอ๋ย ผู้ฟังเอ๋ย โอเด โอเด โออนิจจาสังขาราไม่เที่ยงตรง ย่อมจากลงชีวิตคงไม่แน่นอน พุทธาตรัสสอนพึงสังวรกิเลสตัณหา สิ้นปานาชีวาต้องหมดมวย ความเจ็บป่วยสิห่วยลงเป็นผงเทาบ่อนยืนบ่มีตื่นตั้งตัวปัวได้แต่ร่างกาย วิญญาณหาต้องมาลายเกิดแก่เจ็บตายเวียนวายวายชน ดวงเอ๋ย ดวงเอ๋ยโอ้ ดวงวิญญาณลอยลอง ยมมาบาลเพิ่นมาเอาอันความสุขโศกเศร้าสิว่างเปล่าไปเผาไฟ เสียงหำไห้ หำให้อย่าได้ลำพันคำควรหวนหากายาโตเจ้าสีได้เนาอยู่ฝ่าเทวานำทรงองค์ทรงเจ้าเสพเสียงสวดส่งสิงห้องเมนฟ้าสำเนียงเดอว่าอานิจจาวตสังขาราสังขารนั้นบ่เที่ยงอุปทวยธรรมิโนโอเกิดแล้วดับเป็นสิ่งธรรมดาอุปชิตวานิรุชันตีบังเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุขโค การเข้าไประงับสังขารย่อมเป็นสุขเอ่ยเบยบางเบาเบื้องบนบุรพาคนปานาปาจิมลงคอยเกสาหวยต่างคนหันอวยแม่นสิรวยล้นฟ้าบารมีแก่กาเบิดเวลาอยู่โลกโศกเจ้าดังผีต่อจากนี้ให้เฝ้าทำความดีเมืองธรณียังบ่ถึงสวงฟ้าผู้ป่าไปแล้วลาไล่โลกลวงดวงเอ้ยดวงวิญญาณของเจ้าหำให้กะหำฮอนบุญแจกเขาจังสิได้เอิ้นหาบุญสมมาทางธรรมทอนี้ผู้ไปดีแล้วพ้นเว้นต้องต่อขอวิญญาณของเจ้าให้ท่าตันแต่งบุญ
When they really, truly love.